ปัจจุบันการใช้อินฟลูเอนเซอร์ได้รับความนิยมอย่างสูง และเติบโตเป็นอย่างมากในการทำการตลาดออนไลน์ การทำงานอยู่บนหลากหลายแพลตฟอร์มทำให้การสร้าง portfolio ของอินฟลูเอนเซอร์มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น วันนี้ WISESIGHT ขอแนะนำ Influencer Portfolio ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถสร้าง portfolio ของตัวเองได้ง่าย รวดเร็ว และนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยเลือกได้สูงสุด 3 จาก 27 สาขา ที่ครอบคลุมทุกวงการอินฟลูเอนเซอร์ของบ้านเราในขณะนี้ และยังสามารถประมวลผลย้อนหลัง 7 วัน หรือ 30 วันได้อีกด้วย โดย Influencer Portfolio จะรวบรวมข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย 4 แพลตฟอร์ม คือ Facebook Instagram Twitter และ YouTube แสดงผลประสิทธิภาพของ Influencer ผ่าน Portfolio Score โดยคำนวณจาก 4 ปัจจัยคือ Platform Performance คือคะแนน Engagement ของแต่ละแพลตฟอร์ม Profile Performance คือคะแนนของ Influencer แบ่งตามสาขาที่เลือก Content Performance คือคะแนน Engagement บนเนื้อหาที่นำเสนอ Profile Persona คือผลวิเคราะห์ลักษณะการแสดงตัวตนบนโลกออนไลน์ นอกจากนี้ยังแสดงผลการวิเคราะห์เชิงลึกที่ถูกนำไปใช้ในการพิจารณาหาอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะสม และตอบโจทย์การตลาดออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดผ่าน 9 มุมมอง Total Performance ภาพรวมของประสิทธิภาพการทำงานบนโซเชียลมีเดีย Most Reaction แสดงข้อมูลสะท้อนความรู้สึกของกลุ่มผู้ติดตาม Most Active Time แสดงข้อมูลวันและเวลาที่นำเสนอเนื้อหาบ่อยที่สุด Demographic แสดงข้อมูลพื้นฐานของกลุ่มผู้ติดตาม เช่น เพศและอายุ Geography ข้อมูลเชิงภูมิศาสตร์ของกลุ่มผู้ติดตาม Interaction แสดงคำสำคัญของการมีส่วนร่วมของผู้ติดตาม Tag Location แสดงชื่อสถานที่หรือพื้นที่ที่ถูกนำเสนอมากที่สุด Top Performance Post แสดงเนื้อหาที่ได้รับความนิยมสูงสุด 9 อันดับ Most Wording แสดงอันดับคำสำคัญที่ถูกนำเสนอมากที่สุด และเพื่อความสะดวกในการใช้งาน สามารถจัดเก็บไฟล์ในรูปแบบ PDF หรือแชร์ข้อมูลไปบนโซเชียลมีเดียได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้คือ Influencer Portfolio ที่จะช่วยให้คุณสามารถนำเสนอผลงานในเชิงธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐาน เริ่มใช้งานได้แล้ววันนี้ที่ portfolio.wisesight.com โดยไม่มีค่าใช้จ่าย